นี่พาดูช่วงล่าง Civic FE นะครับ รถเข้าใหม่ นี่ มาร์คตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายโช้ค Honda นะครับ มาร์คโช้คช่วงล่างเดิมๆ เดิมป้ายแดง คันนี้ไม่อยู่หลักหมื่นนะครับ ท่อยังไม่เหลืองเลย นี่เห็นไหม สะอาดแล้วก็ใสมาก นี่เราล้างเคลียร์ไปแล้ว นี่ ทุกจุดยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เอาว่ายังไม่มีการแตกการเปลี่ยนตรงไหนเลยสักชิ้นหนึ่งนะครับผมผ้าเบรกนี่ยังหนาปักอยู่เลยนะ เพื่อนท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาดูตัวจริงได้ที่โนนัทออโตคาร์นะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับ